สวัสดีค่ะ เจนนะคะ พอดีวันนี้ จะมีตัวทดลองมาใหม่สองตัว ก็คือ อ่า รู้สึกจะเป็น Tony Moly Tattoo เซเว่น เขาเคลมว่าเขาจะติดได้ทนเจ็ดวัน อันนี้นะคะ หนึ่งอัน แล้วก็ ตัวนี้ อ่านว่ามาลี่หรือเปล่าไม่แน่ใจ เป็น Tattoo เหมือนกัน เขาบอกว่าจะติดได้ประมาณ สามถึงห้า วัน แต่ตัวเนี้ยลองแล้วเกลี่ยค่อนข้างยาก แล้วก็จะต้องรอหนึ่งคืนเพื่อจะให้เป็นฟิล์มแห้ง เขาบอกครึ่งชั่วโมงก็ติดแต่ครึ่งชั่วโมงเนี่ยเจนลองแล้วไม่ติดนะคะ ก็คือถ้าล้างน้ำออกหรือว่าไปล้างหน้าเนี่ย ก็หลุดหลุดไปเลยไม่มี เพราะเจนเป็นคนหน้ามันมาก มันระดับสิบเลย ทีนี้เดี๋ยววันนี้จะลองตัวนี้กันแล้วเดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูว่า ตัว Tony Moly กับ Mille เนี่ย อันไหนมันจะติดได้ดีกว่ากัน แต่เนื่องจากอันเนี้ยเดี๋ยวจะมีตัวที่เป็นรีวิวให้ดูต่างหากนะคะ เพราะว่าเราทำไปแล้ว แต่ตัวเนี้ยเดี๋ยวจะทำให้ดูวันนี้ แล้วเดี๋ยว ตอนเนี้ยคือล้างหน้าเรียบร้อยแล้ว cleanser เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เช็ดหน้าทำความสะอาดหลายๆรอบจนคิดว่ามันสะอาดพอสมควรแล้ว น่าจะติดทนอยู่ เดี๋ยววันนี้จะลองทาก่อนแล้วทิ้งไว้หนึ่งคืน พรุ่งนี้มาดูกันว่ามันจะติดแค่ไหน อันนี้คือข้างที่ทาไว้แล้วนะคะ อันนี้คือข้างที่ยังไม่ได้ทาให้ดูใกล้ๆก่อน ว่ามันยังไม่ได้ทาเนี่ยก็คือหน้าอาจจะแดงๆหน่อยนะคะ เพราะว่ามัน ผิวมันแห้ง เริ่มแห้ง เดี๋ยวมันก็จะเริ่มมันขึ้นมาอีก แต่ตอนนี้คือเนี่ยข้างที่ทาจะดูเข้มขึ้น พอดีเป็นคนมีคิ้ว ข้างที่ยังไม่ทาก็เลยจะดูแบบว่า ไม่มีไม่ไม่ค่อยไม่มีปลายคิ้วอะนะคะ เดี๋ยวดูว่าทาสองข้างแล้วมันจะเกลี่ย แต่ค่อนข้างจะเกลี่ยง่าย เพราะมันเป็นปากกา จะไม่ได้เป็นหัวพู่กันแบบ Mille หรือว่ายี่ห้ออื่น เดี๋ยวลองเกลี่ยดูอีกที หัวปากกาแบบนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย อืม อืม อ่ะโอเค เดี๋ยวลองเกลี่ยให้ดูสองข้างก่อนนะคะ อันนี้คือเขียนแล้วทั้งสองข้าง ความรู้สึกคือมันเกลี่ยง่าย แล้วก็ มันไม่เป็นฟิล์มเหมือนกับยี่ห้อแรกนะคะ Mille ไอ้ยี่ห้อที่เป็นขวดใหญ่ๆเนี่ย ยี่ห้อนี้จะเป็นฟิล์ม เป็นเนื้อฟิล์ม จะเป็นเจลเหนียวๆ แล้วเราต้องลอกออกมาก่อน ทิ้งไว้หนึ่งคืนรอมันแห้ง แล้วเราก็ต้องลอกออกมา แต่ถามว่าสีที่ติดน่ะโอเคไหม ถ้าเราทำติดต่อกัน สองวันถึงสามวันโอเคนะคะ สีกำลังสวย แล้วมันก็จะติดค่อนข้างนาน ถ้าเกิดว่าเราทำติดกัน สองสาม วันนะ มันก็จะติดไปเลยประมาณอีกเกือบเกือบเกือบอาทิตย์อะค่ะกว่าจะหลุด แต่ถ้าเกิดเป็นยี่ห้อตัวใหม่เนี่ย จะเป็น Tony เนี่ยไม่แน่ใจ เพราะว่าวันนี้เป็นวันลองวันแรก แต่ความรู้สึกคือมันไม่ใช่เนื้อฟิล์ม มันเป็นเหมือนปากกาเขียนคิ้วที่เป็นแบบน้ำพู่กันเขียนคิ้วธรรมดาค่ะ แล้วก็พอเขียนเข้าไปแล้วเนี่ย มันโอเคนะ มันเขียนเขียนง่าย มันไม่เป็นเนื้อฟิล์ม เหมือนเราเขียนคิ้วออกไปข้างนอกอะ เราอาจจะแบบว่าถ้าวันนี้เราต้องนอนบนรถสักหนึ่งคืน หรืออะไรอย่างเงี้ย อาจจะโอเคนะ เราก็รู้สึกว่าเออ มันก็ไม่น่าเกลียด ที่จะต้องเป็นแปะคิ้วหนาๆเหมือนชินจังแล้วทิ้งไว้หนึ่งคืน แต่เท่าที่ดูรีวิวของเอ่อคนอื่นนะนะคะ เขาก็บอกว่าถ้าเขียนซ้ำๆกันหลายๆวัน มันจะมีโอกาสติดและสวยกว่าที่เขียนครั้งเดียวแล้วลบออก ก็คือพูดง่ายๆว่าคนหน้ามันน่ะ เอ่อ เคยลองไว้ที่มือ อันนี้คือลองไว้ที่มือ ไม่ ไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่าเอ่ย ทาไว้วันนี้ทิ้งไว้ประมาณสองชั่วโมง แล้วไปอาบน้ำ มันก็คือเห็นสีประมาณนี้ค่ะ แต่กับหน้าเนี่ย มือเนี่ยมันจะแบบ เขาเรียกว่ามันแห้งกว่าหน้าเนาะ แล้วถ้าเกิดว่าเราเขียนใส่หน้าเราอะเราเขียนคิ้วเราเนี่ย ความมันที่หน้าเราอะมันเยอะกว่า ก็เลยไม่แน่ใจว่ามันจะติดดีเท่ากับที่มือหรือเปล่า เดี๋ยวลองมาดูกันพรุ่งนี้เนาะว่าผลจะเป็นยังไง จากเมื่อคืนนะคะที่ลอง เอ่อตัวเขียนคิ้วของ Tony ไปแล้ว ก็จะเห็นว่ามันแทบจะไม่ค่อยติด คืออาจจะเห็นเป็นโครงคิ้วที่ชัดขึ้น เมื่อคืนอาจจะดูสยดสยองไปนิดนึง แต่ว่าตอนเช้ามาอ่ะถ้าเทียบดูกับแสงนะคะ พอดีเป็นคนมีค่อนข้างมีคิ้ว มันก็เลยดูจะมีนิดนึง แต่ว่าคิ้วจะดูเป็นทรงขึ้น สังเกตนะคะ นี่คือยังไม่ได้เขียนคิ้วนะ แต่งหน้าอย่างเดียว ก็คือถ้าเกิดว่าเทียบแล้วก็อาจจะดูแบบ ถ้าเขียนอีกคืนหนึ่งน่าจะเข้มขึ้นอะ แต่ถ้าเทียบความส่วนตัวก็คือเราหน้ามันมาก แต่ถ้าเกิดคนหน้าไม่มันนะคะ ดูที่มือเนาะ นี่จะเห็นชัดกว่า ถ้าคนหน้าไม่มันนะคะ อันนี้คือคือการเขียนแค่สองชั่วโมงแล้วล้างออก ก็ยังถ้าเทียบกับคนหน้ามันที่เทียบกับคิ้วนะคะ ก็คิดว่าน่าจะติดทนกว่าเยอะเลย เราเป็นคนหน้ามันก็เลยแบบมีความรู้สึกว่าเออ อาจจะต้องมีความพยายามกับการใช้อุปกรณ์พวกนี้สักนิดนึง ยังไงก็ ลองไปใช้ดูนะคะ ลองลองเล่นดู แล้วก็ของ Tony เนี่ยมันจะไม่ค่อยแพงเท่า ของ Mille หรือว่ายี่ห้ออื่น จะถูกกว่านิดหน่อย แต่ตอนนี้เขาอาจจะอัพราคาขึ้นแล้วล่ะ เป็นของเกาหลีเหมือนกัน คิดว่าน่าราคาเรทราคาก็น่าจะพอๆกันพอดี เอ่อ จะหาซื้อจาก ที่อื่นไม่ได้ก็เลยซื้อใน Lazada ใน Lazada ก็มีขาย แต่ว่า ของ Lazada เนี่ย เอ่อ เราก็ต้องเช็คกันนิดนึงว่าราคาเรทของ ตัวไหนจะถูกกว่ากันน่ะนะคะ แล้วก็ลองดูว่า อืม เราชอบไหมรุ่นไหน ถ้าถามความส่วนตัวนะ ถ้าวันนี้ลองเขียนซ้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วมันชัดขึ้น ถ้ามันชัดขึ้นมันก็โอเคนะคะ เพราะว่าถือว่าเวลาเราออกไปข้างนอกเนี่ย เราเขียนแทนดินสอเขียนคิ้วเลยก็ได้ แล้วมันก็ดูแบบไม่ ไม่ ไม่ตลก ไม่ดูเหมือนแบบว่า ฉันมีอะไรติดอยู่ที่คิ้วหนาๆ แต่มันเหมือนเป็นการเอาเมจิกมาเขียนคิ้วเพิ่มขึ้น แล้วก็ดูว่า อืม ความชอบเราเนี่ย สีของอันไหนเนี่ยมันเหมาะกับเรามากที่สุด ก็ลองไปเล่นดูแล้วกันค่ะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามนะคะ